สุขุมวิทซอย สี่สิบเก้า บ้านเก่า ดัดแปลงเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Glig บ้านหลังนี้ถูกเจาะถูกใส่กระจก นำฟ้ากับต้นไม้เข้ามาถึงในบ้านเลยทีเดียว เมนูที่เอสั่งชื่อว่า Glig เอสเปรสโซ่มันคือนมปั่นแล้วก็เทด้วยช็อตเอสเปรสโซ่ เดี๋ยวพี่ทัศน์จะเทเอสเปรสโซ่ลงนมนะคะ เริ่มจากการแกะก่อน อุ๊ยแกะง่ายรอบนี้ เอ่อ แสดงความในใจของคนเทเป็นไงบ้างคะ หลังจากเทเอสเปรสโซ่ผสมกับนมเรียบร้อยแล้วนะคะ นมนี่เป็นสูตรของทางร้านเดี๋ยวลองกินดูว่าอร่อยแค่ไหน เดินขึ้นข้างบนนะคะ เป็นบ้านเก่ามาดัดแปลง ดูซิว่าเขาทำยังไง หน้าต่างด้านขวาก็ให้แสงเข้ามาทำให้เพิ่มความสว่างของบ้าน ร้านชื่อว่า Glig Glig มาจาก Good Luck I Guess เอ๋คิดว่าด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่เดียวกันนะ ข้างบนมีหลาย corner เลย ส่วนตัวนั่งทำงานได้ จัดเต็มพื้นที่แบบไม่อึดอัด อันนี้จะมีอะไรส่วนเกี่ยวกับสถาปนิก สี่สิบเก้า ไหมนะ ร้านเขามีเบเกอรี่นะ แล้วก็ทำเองอยู่ข้างหลังร้านเลย เอ๋ให้ดู มันมี Glig สโคน หนึ่งร้อยสิบบาท pain au chocolat หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ขนมน่ารักน่ารักนะนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ชูครีม ชูครีม ชูครีมก็อยู่ราคา เอาราคาไม่บอก แต่อันนี้ราคาสูงหน่อย Pork Smoke Sausage Croissant สองห้าศูนย์ เรียกว่ากินทีนึงอิ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกัน